วันนี้นะคะทั้งโกติและคุณปรินซ์เจ้าชายผัก สิ่งที่เขาพูดมันทำให้ดิฉันคิดได้อย่างหนึ่งค่ะว่า คำพูดหรือว่าทัศนคติของตัวเองนั้นมีความสำคัญต่อการกระทำเป็นอย่างยิ่ง ปิดท้ายคืนนี้ค่ะดิฉันอยากจะบอกว่าเรามีสี่คำที่เราต้องเตือนใจตัวเองและลูกหลานบอกเลยว่าเราอย่าพูดคำนี้ มีอะไรบ้างหนึ่ง ยาก เวลาเจออะไรอู้ยากอะทำไม่ได้อะมันเป็นการสกัดกั้นตัวเองถ้าบอกอุ้ยอันนี้ยากอันนี้ทำไม่ได้เราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยอันนี้เราทำไม่ได้หรอกยากห้ามพูดคำที่สองคือทำไม่ได้ เวลาเราพูดทำไม่ได้เป็นไงเราก็จะรู้สึกโอ้ก็ทำไม่ได้หรอกไงเราก็ทำไม่ได้หรอกมันเป็นการ ไม่ให้กำลังใจตัวเอง คำพูดที่สามขี้เกียจ แค่ขึ้นต้นก็มีแต่ขี้แล้วถูกปะ เราจะมีแต่ขี้ขี้ขี้ในชีวิตเราเหรอเพราะฉะนั้นขี้เกียจอย่าไปพูดเพราะว่ามันจะแสดงให้ถึงว่าเรามีความไม่รับผิดชอบนั่นเอง และคำที่สี่คือคำว่าเหนื่อย ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าพูดเพราะเมื่อพูดแล้วว่าเป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยโอ้ร่างกายเราจะเหนื่อยทันทีและจะอ่อนแอในทันทีแล้วถามเหนื่อยไหมสบายเอาเห็นไหมสบาย แอป happy มีความสุขดี คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นการหลอกมาร่างกายตัวเองบ้างแต่สุดท้ายเมื่อเราพูดแล้วมันก็จะทำให้ร่างกายเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆเอาคุณลองสิเหนื่อยไหมโหเหนื่อยอะนะ เป็นไงโอเคไหม happy เห็นไหมเพราะฉะนั้นสี่คำที่เราไม่ควรพูดคุณจำไว้นะคะอย่าพูดคำเหล่านี้บอกลูกบอกหลานว่าคำเหล่านี้มันจะเป็นการที่ทำให้เรานั้นหยุดความเจริญของตัวเองหยุดความก้าวหน้าของตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก่อนนอนหรือแม้กระทั่งตื่นนอนในวันรุ่งขึ้นพูดกับตัวเองเลยค่ะว่าฉันเก่ง ฉันรวย ฉันสวยและฉันมีความสุข คุณไม่ต้องรอคำพูดเหล่านี้จากใครคุณสามารถพูดคำเหล่านี้ด้วยตัวคุณเองนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ